ไขมันที่เป็นอาหารสัตว์ มันจะมีหลากหลายชนิดนะครับไขมันที่เป็นที่เราใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยนะครับอันที่หนึ่งนะครับเป็นไขมันที่ผ่านการปรับสภาพด้วยกรด acidulate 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 soapstock หรือว่า acid oil นะครับพวกนี้เป็น เป็นไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะได้จากส่วนจะเป็นส่วนที่เหลือจากการทำสบู่ หรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ข้างเคียงอื่นๆนะครับแล้วก็มีการชะล้างหรือว่ามีการทำความสะอาดเอา free mineral acid ออกไปทั้งหมด ซึ่งคุณสมบัติก็ตามที่ระบุไว้นะครับมันจะต้องไม่เกินไม่เกินไม่เกินนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบไขมันชนิดแรกที่มันเราสามารถที่จะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ได้นะครับเป็นไขมันที่ผ่านการปรับสภาพด้วยกรดนะครับซึ่งเป็น ส่วนที่เหลือจากกระบวนการของการทำสบู่ นะครับ อันที่สองเป็นไขสัตว์นะครับไขสัตว์เนี่ยเขาเรียกว่า Tallow นะครับไขสัตว์เนี่ยคุณสมบัติที่เราจะนำมาใช้ได้ก็คือจะต้องสะอาดแล้วก็จะต้องไม่มีโรคติดต่อ เดี๋ยวเราจะพบไขสัตว์ข้างหลังอีก ไขสัตว์ตรงนี้เป็นไขสัตว์รวม นะครับอันนี้พูดโดยภาพรวมนะครับเป็นไขสัตว์ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Tallow มันจะมีลักษณะเป็นแข็งๆนะครับจริงๆไขสัตว์เนี่ยก็จะแยกย่อยอีกเป็นไขวัวไขสุกรไขสัตว์ปีกนะครับอันที่สามนะครับน้ำมันชนิดข้นหรือไขข้นเขาเรียกว่า grease นะครับ grease เนี่ยจะมีทั้งสีเหลืองและสีขาวนะครับแล้วแต่นะครับต้องผ่านกระบวนการของการทำความสะอาดแล้วก็ปราศจากโรค มันจะเป็น ไขมันที่เป็นเศษเหลือจาก การประกอบอาหารหรือว่าเศษเหลือจากภัตตาคารเป็นไขมันข้นนะครับหรือว่า grease นะครับ พวกนี้สามารถจะไขมันที่เหลือจากภัตตาคารหรือว่าเหลือจากการประกอบอาหารสามารถที่จะนำมาเก็บรวบรวมไว้แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์สำหรับการผลิตผลิตเป็นอาหารสัตว์ได้ นะครับไขมันป่นสำหรับผสมอาหารสัตว์นะครับ blend feeding fat นะครับเป็นไขมันที่แยกมาจากเศษเนื้อเป็นไขมันที่แยกมาจากเศษเนื้อแล้วก็ไขสัตว์ชนิดข้นนะครับ อ่าแล้วก็อาจจะได้มาจาก เศษอาหารจากภัตตาคารเหมือนกันนะครับหรืออาจจะเป็นน้ำมันหรืออาจจะเป็นได้มาจากกระบวนการของการทำสบู่ นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ได้เหมือนกัน นะครับไขมันหรือน้ำมันพืชนะครับ Vegetable fat หรือว่า Vegetable oil อันนี้ที่เรานิยมใช้กันอยู่นะครับส่วนใหญ่นะครับจะได้มาจากการสกัดหรือว่าการ อัดน้ำมันก็แล้วแต่จากพืชที่เป็นแหล่งของพืชน้ำมันซึ่งที่เราพบส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองเราอาจจะใช้น้ำมันลำเราอาจจะใช้น้ำมันปาล์ม นะครับอันนี้หลักๆที่เราใช้กันอยู่ นะครับหรืออาจจะใช้เป็นน้ำมันอย่างอื่นอีกซึ่ง คุณสมบัติ คุณสมบัติของน้ำมันมันจะแตกต่างกันตามวัตถุดิบที่มาอ่ะผมยกตัวอย่าง น้ำมัน น้ำมันปาล์ม กับน้ำมันลำ คุณคิดว่าอันไหนจะเก็บได้นานกว่ากัน น้ำมันปาล์ม เพราะว่ามันมีกรดไขมันอิ่มตัวสูงกว่า นะครับ น้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันถั่วเหลือง อันไหนเก็บได้นานกว่า มะพร้าว นะครับมะพร้าวมีกรดไขมันที่อิ่มตัว เยอะกว่า ไขมันที่อยู่ในน้ำมันพืชนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในรูปของกลีเซอไรด์ นะครับ ซึ่งคุณภาพจะขึ้นอยู่กับชนิดของพืชน้ำมัน นะครับ ไขมันที่ผ่านจากกระบวนการใช้ทำเป็นอาหาร hydrolyzed fat นะครับ hydrolyzed fat หรือว่า hydrolyzed oil ซึ่งเป็นไขมันที่ได้จากกระบวนการผลิตไขมันที่เป็นอาหารหรือว่าทำสบู่นะครับอันนี้ก็เป็นเศษเหลือเหมือนกันนะครับแหล่งอาจจะเป็นแหล่งจากพืชแหล่งจากสัตว์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชนิดแหล่งที่มาของมัน นะครับ เอสเทอร์ เอสเทอร์เนี่ยเป็นไขมันที่ประกอบไปด้วยเมทิลเอทิลหรือว่าเมทิลเอสเทอร์นะครับเมทิลเอสเทอร์ ที่ไม่ใช่กลีเซอไรด์ของกรดไขมันนะครับที่ได้จากพืชแล้วก็ได้จากสัตว์ก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็น วัตถุดิบ แหล่งพลังงานได้เหมือนกัน นะครับผลิตภัณฑ์ไขมันผลิตภัณฑ์ไขมันที่เราพบกันอยู่ในทั่วไปนะครับมันก็มีหลากหลายซึ่งเป็นไขมันที่นอกเหนือจากไขมันที่กล่าวมาทั้งหมดเจ็ดชนิด มันก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นแหล่งของพลังงานได้อันที่หนึ่งน้ำมันข้าวโพด นะครับ ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ได้นะครับอันที่หนึ่งน้ำมันข้าวโพด นะครับ เป็นน้ำมันที่สกัดจาก corn gluten นะครับ ก็สามารถได้นำมาใช้เลี้ยงสัตว์นะครับอันที่สองนะครับน้ำมันพืชที่ผ่านกระบวนการฟอกหรือการบริสุทธิ์ อันนี้เนี่ยสามารถจะนำมาใช้เลี้ยงสัตว์ได้สามารถได้นำมาใช้เป็นอาหารมนุษย์ได้นะครับน้ำมันพืชในปัจจุบันที่เราบริโภคกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะเป็นน้ำมันพืชที่ผ่านกระบวนการ refine ก็คือทำให้บริสุทธิ์ นะครับ corn syrup refine อันนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ได้เหมือนกันนะครับอาหารไขมันจากสัตว์นะครับไอ้เมื่อกี้นี่ไขสัตว์ก็เป็น tallow ใช่ไหมครับคุณจำได้ไหมครับผมบอก tallow เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นลักษณะแข็งๆมันอาจจะเป็นลักษณะของไขมันรวมทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดซึ่งคุณภาพ มันก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการของการ ผลิตหรือว่าแหล่งที่มา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไขสัตว์นะครับไขสัตว์ในนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือผลิตมาจากเนื้อเยื่อของสัตว์นะครับ ไขสัตว์เนี่ยนะครับปกติเขาจะต้องระบุนะครับแหล่งที่มาของมันว่าเป็นไขที่มาจาก ไขสุกรไขสัตว์ปีกหรือไขวัวเขาจะแยก นะครับซึ่ง ถ้าเกิดแยกออกมาเนี่ยแสดงว่าอันนี้ระบุชัดเจนเราสามารถที่จะนำมาใช้ได้ชัดเจน นะครับและเดี๋ยวตารางข้างหลังก็เราจะบอกว่า ไขสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันจะมี มันจะให้พลังงานนะครับมีคุณสมบัติในการให้พลังงานได้เท่าไหร่ นะครับ ไขวัวก็มาจาก เนื้อเยื่อของวัว นะครับ ไขสุกรก็มาจากเนื้อเยื่อของสุกร นะครับแล้วก็ของสัตว์ปีกก็เหมือนกันนะครับมาจากเนื้อเยื่อของสัตว์ปีกนะครับแยกเป็นชนิด ทีนี้ไขสัตว์โดยรวมๆ Tallow นะครับกระบวนการของการแยกไขมัน ออกจากเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สองกระบวนการ หลักๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ wet rendering การแยกแบบเปียกนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือการแยกแบบแห้ง นะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับการแยกแบบเปียกเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยนิยมละ นะครับจะไม่ค่อยนิยมในปัจจุบันเขาจะมานิยม เป็นการแยกแบบแห้งนะครับซึ่งทำได้ง่ายแล้วก็ สะดวกกว่า นะครับ โดยการเอาเนื้อเยื่อ นะครับหรือว่าเอาเนื้อ เศษเนื้อต่างๆนะครับก็มาเข้าสู่กระบวนการของการทำให้ร้อน แล้วก็มันก็จะทำให้ไขมันเนี่ยแยกออกไป นะครับมันจะทำให้ร้อนแล้วก็ไขมันเมื่อเมื่อโดนความร้อนมันก็จะละลายนะครับ สกัดก็เรียกมันเป็นการดึงไขมันออกไปนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการของการกรอง แล้ว ไขมันที่ได้นะครับเขาจะเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอาจจะไม่ใช่เอามาเป็นอาหารสัตว์อาจจะเอามาเป็นอาหารมนุษย์ก็ได้นะครับแต่มนุษย์ส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่กินไขมันจากสัตว์ นะครับ แต่มันมีตอนนี้มันจะมีบริษัทบางบริษัทที่เอาไขไขมันหมูคือน้ำมันหมูเอามาทำเป็นแท่ง ซึ่งเวลาก็ทำเป็นแท่งเขาก็ทำง่ายมากเลยก็คือเอามันไปทำทำให้มันเย็นมันก็เป็นแท่งแล้วนะครับเนื่องจากว่าไขมันพวกนี้เป็นกรดไขมันที่อิ่มตัวมีอยู่สูงนะเพราะฉะนั้นจุดเดือดมันจุดหลอมเหลวมันจะสูง จุดหลอมเหลวมันจะสูงเพราะฉะนั้นในสภาพปกติมันจะแข็ง นะครับในสภาพปกติมันจะแข็งวันนั้นเอาไขมันพวกนี้มาทำให้มันเย็นมันก็จะแข็งเป็นแท่ง นะครับเวลาจะใช้ก็คือหักแล้วก็โยนใส่กระทะแล้วมันก็จะละลาย นะครับลักษณะเหมือนกับเทียนไข นะครับ